เราเดินทางมาถึงตอนที่ 20 แล้วนะครับ แป๊บเดียวนะ 20 ตอนแล้วนะครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับ ตอนที่ผ่านๆมาด้วยนะครับ ผมสอนอย่างละเอียดเลยนะ นักเรียนทุกคนนะครับ กลับไปตรวจสอบตัวเองให้ดีนะครับ เรากำลังพัฒนาตัวเองนะครับ ผมกำลังเพิ่มความยากของมันขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ได้บอกมันยากนะ แค่เพิ่มระดับความยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายนะ easy and fun นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เครื่องมือทั้งหมดนะในการเขียนในการ draw นะครับ อย่างที่บอกไว้นะว่าโซนเนี่ย โซนเนี่ยครับ มันคือเครื่องมือในการ draw นะครับ แล้วเราก็เรียนรู้ทุกอย่างในตอนนี้หมดแล้ว นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้เครื่องมือ ผมเรียกว่าเป็นการ modify แล้วกัน โซนนี้ครับ ก็คือ เครื่องมือสำหรับ modify นะครับ ตรงนี้ เพราะว่ามัน คือเราเขียนขึ้นมาเป็น 2D ก่อน คือหลักการของ SketchUp เนี่ยนะครับ มันจะขึ้น face ก่อน อย่างเงี้ย ผมจะบอกให้ว่าเริ่มแรกนะ มันจะเริ่มจาก edge ก่อน E E D G E S นะ จาก edge เนี่ย มันก็ไล่มาเป็น face ถูกไหมครับทุกคน เราเรียนมาแล้วเนาะ edge ก็มาเป็น face ครับ เนี่ย edge แล้วก็มาเป็น face ซึ่ง เส้น L ดินสอนะ กด L ดินสอ L แล้วก็ลากไปเรียนรู้มานะ ที่ผ่านๆมานะครับ อย่างเงี้ย เมื่อขอบเนี่ย face นะครับ เกิดขึ้นเนี่ย เกิดจากขอบ 3 ขอบที่มาติดกันนะครับ อันเนี้ยคือ face นะครับ อันนี้คือ basic เลยนะ ซึ่งหลักการการเขียนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนะครับคำสั่งนะดินสอนะเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไป freehand นะครับ freehand นะนี่ freehand ผมเร็วๆนะ เพราะว่าเราเรียนรู้มาแล้วนะครับปุ๊บ นี่ freehand เห็นไหมครับ ถ้าวงรูปมันเป็นแบบนี้ มันก็กลายเป็น face ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ สี่เหลี่ยมครับ ไม่ว่าจะตั้งฉากหรือเป็นแนวไหนก็ตามนะครับ ล็อกแกนซ้ายเขียว ขวาแดง นะครับ นี่สี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นก็เป็น rotate rectangle นะ ก็แบบนี้ครับ วงกลมนะครับ นี่วงกลม C นะล็อกแกนซ้ายเขียว polygon นี่ polygon นะครับซ้ายเขียวขวาแดงนี่ จากนั้นมาเป็น arc ครับ arc two point arc แล้วก็ three point arc แล้วก็ pie ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย อันนี้คือเครื่องมือ draw ครับ ซึ่งแน่นอนครับ face คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ จากการเขียนนะครับ ซึ่งแน่นอน ไอ้ตัว face เนี่ยมันมีผลโดยตรงนะครับในการทำงาน เพราะว่า face เนี่ยมันจะมาใช้กับคำสั่ง modify แรกของเราครับคำสั่งนั้นนะครับเรียกว่า push pull โอ้โห จริงๆเราเห็นมาแล้วนะครับ push pull อยู่ตรงนี้นะครับ push pull ซึ่งเป็นคำสั่งที่ ทำให้ SketchUp เนี่ยครับนะ มัน Amazing ในยุคแรกๆนะครับ เพราะว่าทุกคนสามารถสร้างชิ้นงาน 3 มิติได้จาก Face ขอย้ำนะครับว่า Push Pull เนี่ยมันคือการสร้างชิ้นงานขึ้นมาจาก Face ถ้าเรามี Face มันจะสามารถทำเป็นชิ้นงาน 3 มิติได้เลยครับ ง่ายมากๆครับ ลองมาดูกันเลยครับ กด P shortcut นะครับตัว P นะครับ นะผมไม่เปิดคีย์บอร์ดแล้วนะ เพราะว่ามันน่าจะง่ายนะ กด P นะครับ กดตัว P ที่แป้นพิมพ์นะครับ push pull นะครับ ตัว P หรือคลิกไอคอนนี้ก็ได้ ไอคอนนี้นะครับ push pull โอเคนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีปลายลูกศรสีแดงอยู่นะครับ เห็นไหม ให้เราเอาปลายลูกศรสีแดงนะครับ ไปชี้ที่ face ครับ ไปชี้พอนะ อย่าคลิกนะครับ ชี้เห็นไหมมันก็จะไฮไลท์ในส่วนที่เป็น face ครับ ซึ่งถ้าเราไปชี้ที่ขอบเนี่ย มันไม่ขึ้นไฮไลท์ขอบนะ เพราะว่ามันทำงานกับ face เท่านั้นครับ จากนั้นนะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้ง ปึ๊บ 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 ดันไปครับ ดึงก็ได้ครับ push หรือ pull ไง push คือดัน pull คือดึง นี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ push pull push pull นะ push คือดัน pull คือดึงนะครับ push ผลักนะผลักออกไปผลัก จะเรียกว่าอะไรเดีย เอาตัวนี้ push คือผลักแน่เดี๋ยวภาษาอังกฤษผิดอีก push คือผลัก pull คือดึงกลับ โอเค ขออภัยด้วย เดี๋ยวสับสนภาษาอังกฤษนะ ต้องขออภัยด้วย push and pull นะผลักหรือดึงนะครับนะ ดันก็ได้นะ push อาจจะดันก็ได้ดันนะดัน นะดันดึง <laughs> โอ้ย ถ้าแปลนะมันจะไม่อยากจะแปลนะดึงดันดันดึงนะ ก็ใช้คำ push and pull ดีกว่านะครับ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมครับ และเมื่อเราสามารถจะเมื่อเรา push pull มาแล้วเนี่ย มันก็สามารถจะดึงได้อีกนะครับ ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ นี่ไง เห็นไหมครับ easy and fun นะครับปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย และนี่ครับ มัน ไม่ได้นะ ไม่ได้ โอเคนะครับ ขอบไม่ได้นะครับ เอาละดังนั้นเอง เดี๋ยวเรามา ดูหลักการนะครับ นะของ push pull ในเชิงลึกนะครับ โอเค ไฟล์ new นะ เอาละดูนะครับ ผมใช้ตัว R สี่เหลี่ยมนะ R สี่เหลี่ยม ปึ๊บ ปึ๊บ จากนั้นมี face ขึ้นมาใช่ไหมครับ P push pull จึ๊บเรียบร้อยครับ เราสามารถ push pull นี่ นี่ ดึงได้ไหนก็ได้ครับ push pull ได้ไหนก็ได้ครับ อันนี้คือ basic ง่ายๆนะครับนี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บครับ เอาละมันมีความลับหลายอย่างเลยที่หลายคนใช้ SketchUp มาตั้งนานอาจจะไม่รู้นะครับ ดูนะครับ ถ้าเรา push pull แบบนี้ มันปกติครับ แต่ถ้าผมนะครับ ในขณะ push pull เนี่ย กด Ctrl 1 ครั้ง จึ๊บ มันจะมีเครื่องหมายบวกขึ้นมาที่ปลายนะครับ แล้วเวลาดึงครับ เห็นไหมมันจะกลายเป็นชิ้นงานใหม่ขึ้นมาแบบนี้ครับ ผมเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันนะ อย่างนี้ครับ คือถ้าเรากด Ctrl คืนนะ มันจะกลับไปเหมือนเดิม เครื่องหมายบวกหายไป Ctrl นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จัก Ctrl ครับผมปุ่มนี้คือ Ctrl นะครับ นะ โอเคนะ ถ้าเราไม่กด Ctrl ครับ มันก็จะกลายเป็นธรรมดาแบบนี้ครับ แต่เรากด Ctrl หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ จะมีบวกแล้วแล้วก็ดึงตรงนี้จึ๊บด้วยวิธีนี้ครับ ผมจะดึงตรงนี้ได้เรื่อยๆครับ นี่ครับ เห็นไหมหลายคนเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ครับ ดันเข้าไปก็ได้ Ctrl เข้าใจไหมครับ ถ้าเรามีวงกลมครับ C circle C นะ circle face ขึ้นมาแบบนี้ครับ P push pull push pull control นะครับ เนี่ยครับ control คืน เห็นไหมครับ นั้นเวลาเราต้องการที่จะ push pull เนี่ย แต่ต้องการให้มันกลายเป็น face ตัวใหม่ขึ้นมานะ ผมเรียก face ตัวใหม่แล้วกันนะ ก็จะง่ายแบบนี้ครับไอทีนะจึ๊บ push pull control เห็นไหมครับ แบบนี้ นี่ push pull control snap ตรงนี้ครับ snap ได้จำได้ครับ snap ได้นะ นี่ snap ได้ปึ๊บ เรียบร้อยครับ จากนั้นกด eraser ตัว e เรียบร้อยครับผม easy and fun โอเคไหมครับทุกคน นะ โอเคนะครับ ตามนี้เลยนะครับทุกคน เห็นไหมโอเค ต่อไปครับดูนะ ผมมีดินสอ L นะฮะดูนะ L ดินสอนะ จับตรงนี้นะครับ ปรับตรงนี้นะครับ แล้วผมก็push pull แบบนี้ครับ เราสามารถจะดันเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งครับ push pull นะ ปุ๊บ โอ้โห ง่ายไหมครับ เหมือนตัดออกไปดูอีกทีนะ ผมทำสี่เหลี่ยมนะ ตรงกลางนี้นะครับ R สี่เหลี่ยมนะ จากนั้นผมกด P push pull ครับ ดันเข้าไปครับ จึ๊บจึ๊บแล้ว snap ได้นะจำได้ไหมครับ มีจุด snap snap ตรงนี้ end point snap ตรงนี้ end point mid point ปึ๊บ เรียบร้อย เข้าไปครึ่งหนึ่งครับ mid point วงกลมครับ C circle อยากเจาะทะลุเลยทำไง P push pull คลิกที่ face snap ตรงนี้ครับ นี่ snap ถูกไหมนี่คือจุดจุ๊บเรียบร้อย ทะลุเลย ง่ายนะครับ space bar มัน space bar บ่อยๆเลยนะ เป็น select นะครับ ต่อไปครับเรามาดูคำสั่งอีกอันหนึ่งซึ่งผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะยังไม่รู้นะครับ ในโปรแกรม SketchUp ครับ ดูนะครับ push pull นะ ถ้าเรากด P push pull มันเป็นอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเรากด alternate ครับ alt ครับหนึ่งครั้งจึ๊บ มันจะเป็นแบบนี้ครับ เราเลือกได้ครับ alternate แบบนี้ alternate แบบนี้ครับเขาเรียก stretch mode นะ ยืดครับ stretch mode อันนี้ push pull ธรรมดา push pull ธรรมดา push pull ธรรมดา กด alternate แบบนี้ครับ เดี๋ยวทำไม alternate P push pull alternate ก่อน alternate อ้าว เกิดอะไรขึ้น <laughs> แปลก อยู่ดี P push pull alternate อ้าว ทำไม อ๋อ โอเค มันดันมาแล้ว ขออภัยด้วย แหมทำเองเบลอเอง <laughs> สี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งครับ ขออภัยด้วย คือถ้าเราดึงมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันต้องมีด้าน slope อันหนึ่งครับ อีกทีหนึ่ง <laughs> โอเคนะครับอ่ะ P push pull alternate นี่ครับ โอเคเนาะ เคลียร์นะครับ เคลียร์นะแต่นั้นเองเนี่ย เราสามารถทำได้ จริง ๆ มัน move ก็ได้แหละ เดี๋ยวถ้าเรียนคำสั่ง move นะ ทุกคนจะรู้ว่านะครับ มันทำอย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้ไม่จำเป็นที่ต้องทำก็ได้นะครับ แต่โอเค มันเป็นแฟนซีนะ ให้เรารู้ว่ามันทำได้ครับ โอเค ผมไฟล์แล้ว แล้วก็ new คือมันถามว่า save หรือเปล่า ผมไม่ save นะ งั้นสรุปนะครับ นะ เรามีอะไรบ้างนะครับ R สี่เหลี่ยมนะปึ๊บ P push pull โอเค ถ้าเรากด Ctrl หนึ่งครั้ง จึ๊บ มันเป็นอย่างนี้ครับ เข้าใจไหมครับ แต่ถ้าเรากด Ctrl หนึ่งครั้ง ไม่มีบวกปุ๊บ มันกลายเป็นยืดแบบนี้ โอเคนะครับ อันนี้ easy and fun นะ ต่อไปนะครับ ถ้าเรามีด้านด้านหนึ่งเป็น slope ครับ L ดินสอนะ L P push pull ดันไปปึ๊บ snap ออกคำสั่ง push pull ตรงนี้ครับ ถ้าเราดึงแบบนี้จะเป็นแบบนี้ ถ้าเรากด control มันไม่ใช่ control ดิ alternate alternate อยู่ตรงไหน ตรงนี้ครับ alternate ลืมบอกไปนี่คือ alternate นะครับนี่ alt alternate นะครับ alternate จึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันดูก่อน นี่ครับ Push pull alternate จึ๊บ นี่ครับเป็นแบบนี้ครับคำสั่งนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้จริงๆนะ มันเลยดูติดขัดนะครับนะโอเค อย่าคิดอะไรเยอะนะครับ <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูความลับต่อไปครับ นิดนึงนะ ไม่ยากหรอกนะครับ คลิกซ้ายครอบ คลิกขวา erase ถ้าเรามี face นะ R สี่เหลี่ยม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 อ่ะ C circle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  ครับ P push pull ครับ ดึงแบบนี้ คลิก snap คลิก snap ถ้าเรานะครับ push pull เท่ากันตลอดเวลา ถ้าเรามาเสียเวลา snap แบบนี้ครับ มันจะเหนื่อยนะ ถ้ามันอยู่ไกลกันด้วย SketchUp มีความลับนะครับว่าถ้าเราทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วเรา push pull ในค่าที่เราจำได้ครับ อย่างเช่น ในกรณีนี้ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับว่ามันจะ push pull ออกมาเท่ากับ 5.5 เมตรเสมอนะครับถ้าเราพิมพ์ 5.5 แล้ว enter มันก็ได้ 5.5 เหมือนกัน ดึงนี่ 5.5 enter 5.5 enter 5.5 enter เข้าใจไหมครับ คลิก 5.5 enter คลิกก่อนก็ได้ครับ คลิกวาง 5.5 enter หรือดึงแบบนี้ครับ 5.5 นี่ครับ ใส่หน่วยอะไรก็ได้นะครับจำได้ไหมครับ เซนติเมตร มิลลิเมตร ได้หมดเลยนะครับ และนี่คือการ push pull ที่เท่ากัน แต่ความจริงแล้วครับ แบบนี้มันเสียเวลาครับ ไม่ว่าเราจะดึงมา snap หรือเราจะพิมพ์ค่าก็ตามครับ มันเสียเวลา เอาแบบนี้ครับ สมมุติเราต้องการดึง 5.5 เมตรครับ คลิก พิมพ์ 5.5 enter อันนี้คือวิธีที่ 1 ถูกต้องครับ วิธีที่ 2 คือคลิกวางก่อน พิมพ์ 5.5 enter อันนี้ก็ถูกต้องครับ หรือคลิกแล้วมา snap ตรงนี้ครับ อย่างนี้ก็ถูกต้องครับ แต่ถ้ามันต่อเนื่องแบบนี้ซ้ำๆครับ แล้วเราพิมพ์ 5.5 มาแล้ว หรือดึงมาแล้วครับ ระยะที่เราจำได้ครับ ให้เราคลิก 2 ทีครับ ดับเบิลคลิก 1 2 1 2 1 2 1 2 ต่อไปครับผมเปลี่ยนใจว่าจะขอครึ่งหนึ่งครับ ผมคลิกอันนี้แล้วมา snap ที่ mid point ของตัวนี้ครับ นี่ mid point นะ มัน snap ได้จำได้ไหมครับ จุด snap ครับ mid point จากนั้นผมก็จะดับเบิลคลิกครับ 1 2 1 2 1 2 และนี่นะครับคือการ push pull ของโปรแกรม SketchUp นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะ เมื่อเราเห็นกล่องตัวนี้อยู่นะครับ เหมือนจะมันเป็นมันแน่น ๆ ใช่ไหมครับ ถ้าผมกดคำสั่ง eraser นะตัว e นะครับยังลบนะครับ ลบตรงนี้ครับ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ถูตรงนี้ปุ๊บ สังเกตนะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นครับ ในโปรแกรม SketchUp ครับ มันจะมี2 face ครับ face สีขาวครับ ตรงนี้ครับ เราจะเรียกว่า face ด้านใน อ๋อตัวนี้ไม่ใช่ด้านนอกนะครับ ผมเรียกว่าเป็น out นะครับ อ่ะ เป็นด้านนอกนะเป็นด้านนอกนะ นอก อ่ะ และ face สีเทาเนี่ยจะเป็นด้านในครับ โอเคไหมครับ เนี่ยเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าเราดู entity info สำคัญต่อไปนี้นะครับจำให้ดีนะ entity info คือสิ่งที่เราเป็นนะมนุษย์ BIM นะครับนะต้องการจะเอาไปใช้ในงานออกแบบและก่อสร้างนะครับ ได้มีประสิทธิภาพเนี่ย entity info เนี่ยต้องรู้นะ เราสอนแล้วนะครับ ในคลิปที่ผ่านมานะ entity info นะ หัวใจนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ default tray นะ และ entity info หรือคลิกขวาก็ได้ แล้วกด entity info โอเค มาดูกันนะครับ สังเกตนะครับว่า SketchUp เนี่ยมันจะมี face เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยอันนี้คือ face นี่ครับ มันจะบอกว่ามี face 2หน้า เข้าใจไหมครับ อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเวลาเรากดชิ้นงานแล้วก็ตามนะครับ มันจะมี เนี่ยถ้ามันจะบอกเป็น face เป็นสี เนี่ยครับ จะมี2หน้าเห็นไหมครับ เดี๋ยวเลือกสีเดี๋ยวเข้าใจอีกทีนะครับ ให้เรารู้ว่ามันมี2หน้า แล้วตอนนี้ผมต้องการจะปิดมาทำยังไง อ่ะรื้อฟื้นกันหน่อยครับ ติ๊กตอกหน่อย ติ๊กตอก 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 SketchUp อย่างที่บอกไว้นะครับว่าถ้าเรามี วงปิดใช่ไหมครับ มันก็จะอะไร L ดินสอ มันก็จะเกิดเป็น face ขึ้นมาถูกไหมครับ แบบนี้ถูกไหมครับ Space Bar นะ L ดินสอ ต้องจำให้ได้นะครับ นี่แหมพื้นฐานต้องเป๊ะนะ เรียนมายาวนะครับนะดูทีนะถ้าเรากด eraser ข้างในเป็นสีเทานะครับ ต้องการปิดทำยังไง L ดินสอ คลิก คลิก ต่อไปดูอีกนิดนึงนะถ้าผมคลิกขวาที่ face นะครับ แล้ว erase อย่างเงี้ยครับ มันก็จะอะไร มันก็จะหายไปเหมือนกันครับ แต่คราวนี้ ทำยังไง ก็มีเส้นแล้วใช่ไหมครับ ก็กด L ดินสอครับ อีกครั้งหนึ่งครับ เติมเส้นให้เต็มครับ เนี่ย มันก็กลับมาครับ อ่ะ คลิกขวา erase เข้าใจไหมครับ คลิกขวา erase ลากเส้นเต็ม แต่มีคนถามผมว่าอ้าวแล้วถ้าเราเติมไม่เต็มล่ะ หลายคนแบบถามดีนะ ถ้าเราเติมไม่เต็มล่ะ มันจะได้ face ไหม L ดินสอครับ อ่ะ ครึ่งหนึ่งนะ เอาไปได้ครึ่งหนึ่งเฮ้ย อ่ะ ทำไม snap ไม่ได้ mid point อ่ะอยู่นี่ <laughs> โอเค ได้เหมือนกันครับ ครึ่งหนึ่งก็ได้ แต่ผลที่ตามมาคืออะไร มันจะมีเส้นแบ่งตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ เนี่ย เส้นแบ่งตรงนี้ครับ ซึ่งเส้นแบ่งตรงนี้มันมีผลในอนาคตนะ ในการทำงานนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะมีผลในอนาคตในการทำงาน เนี่ย ถ้าเรากด Control เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะมีเส้นตรงนี้ขึ้นมา ซึ่ง แหม มันทำให้เราเสียเวลาต้องตามมาลบนะ เนี่ยครับ แบบเนี้ย ดังนั้นเองเนี่ย ถ้าเติมนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าไม่อยากจะได้เส้น undo นะ undo เนี่ยนะครับ อันนี้คือ standard นะ นี่คือนะครับ ตรงนี้นะ เราปรับได้นะครับ นี่เครื่องมือนะ คลิกขวาแล้วก็ standard อันนี้ที่เราไปดูตอนแรกๆมานะครับ นี่คือ standard นะ มันจะมี undo หรือ undo เนี่ย แหม ผมไม่อยากจะสอนนะ มันเป็นเรื่อง basic มากนะครับ นะ control อะไร control Z อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนี่ control Z control บวก Z นะ undo นะครับ โอเคไหมครับ นะ undo นะ เนี่ย มันเป็น คำสั่งลัดนะครับ นี่ control Z ถ้าเราลากอะไรมาแล้วปุ๊บอย่างเงี้ย จึ๊บนะ เฮ้ย อยากจะกลับไป control Z นะ แล้วก็อยากจะ redo Ctrl Y นะ คือกลับไปกลับมานะ Ctrl Z Ctrl Y อ่ะ โอเค เคลียร์นะ เคลียร์นะครับ นั้นแนะนำว่าให้เติมเต็มๆไปเลยนะครับ จะได้ง่ายกว่า ต่อไปครับ เรามาดูต่อไป บางครั้งการ push pull เนี่ย มันก่อให้เกิดการกลับ face ครับ อย่างเช่น ถ้าผมดันอย่างนี้อย่างเดียวไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าผมดันกลับด้านแบบนี้ครับ reverse ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ กลับด้านแบบนี้ครับ ดันอย่างนี้ไม่เท่าไหร่นะ ปุ๊บ กลับด้านแบบนี้ครับ ไอ้ตัวสีเทาเนี่ย มันจะออกมาข้างนอกนะครับ ต้องระวังให้ดีนะ ต้องกลับคืนนะครับ ไม่เอานะครับ แบบนี้นะครับ นี่ อย่างเงี้ย นี่นะครับ แล้วก็ต้องกลับคืนแบบนี้นะครับ ต้องกลับคืนแบบนี้นะครับ นะครับ แต่บางทีเราเจอปัญหาบางครั้งเนี่ย จะเกิดปัญหาแบบที่ว่ามันกลับไม่ได้ครับ ทั้งหมดเลย เราต้องมากลับทีละ face ทำได้นะครับ ถ้าต้องการกลับทีละ face แบบนี้ครับ ดูนะ ต้องการให้มันอยู่ที่เดิมนะครับ คือเราไม่อยาก push pull อะ push pull แบบนี้ แล้วกลับอย่างเงี้ย มันไม่ได้อยู่ที่เดิม ตำแหน่งเดิมนะครับ วิธีการคือให้เราคลิกขวานะครับ ที่ face นั้นๆครับ จากนั้นออกคำสั่งที่ชื่อว่านะครับ revert นะครับ คลิกขวานะ นี่ครับ revert face นะครับ reverse นะครับ revert faces นะครับ กดจึ๊บ คลิกขวา revert face คลิกขวา revert face คลิกขวา revert face คลิกขวา <laughs> revert face ฟังดูแล้วไม่ฟังดูทำดูแล้วมันเสียเวลาใช่ไหม จริงๆมันมีปลั๊กอินอยู่ครับ Auto Revert Face นะ ซึ่งเดี๋ยวยังไงเรียนรู้ไปเรื่อยๆกับ Sketch Unity นะครับ มันก็จะมีเทคนิคพวกนี้ให้นะครับ เอา basic แน่นๆก่อนแล้วกัน ดังนั้นเองนะครับ ถ้าเราเขียนโมเดลไปเรื่อยๆครับ แต่เพื่อนมาครับ แล้วเจอแบบนี้ครับ งานเข้านะครับ ระวังให้ดีนะครับ บอกเพื่อนๆร่วมงานทุกคนนะครับว่า เฮ้ยทำอะไรต้องระวังด้วยนะ อย่าให้มันมีกลับด้านแบบนี้ เพราะมันมีผลหลายอย่าง ตั้งแต่การ render นะครับ ตั้งแต่การทำงาน layout นะ มันจะดูแบบนะ มันจะดูยุ่งยากซับซ้อนนะครับ แล้วก็ภาพไม่สวยด้วย และที่สำคัญกว่านั้น ถ้าใช้ material ในการถอด BOQ ในเรื่องของ BIM อีกนะครับ Data ที่มันอ่านบนพื้นที่สีเทาเนี่ย มันไม่อ่านนะครับ ทำให้เราขาดทุนนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวในเชิงลึกนั้นเองเราต้องป้องกันแต่แรกครับ เจอแบบนี้นะครับ ห้ามไม่มีเลยแล้วกัน อย่าให้มีนะครับ อย่าให้มีนะ ถ้ามีแล้วรีบกลับครับ คลิกขวาแล้วก็ revert face คลิกขวาแล้วก็ revert face ครับ และนี่แหละครับคือ push pull นะครับ อ่ะ โอเค ผมก็น่าจะแค่นี้ก่อนสำหรับนะครับขั้นพื้นฐาน แต่อย่าลืมนะครับ เราต้องศึกษาฝึกฝนนะครับนะ ในตอนต่อไปนะครับ มาดูอีกคำสั่งหนึ่งครับ เป็นคำสั่ง modify นะ ที่สำคัญไม่แพ้กว่ากันนะครับ คำสั่งนั้นเรียกว่า move ครับ push pull และต้อง move ครับ